เอาออกเอาออกเบิ่งนู้นมันไหม้หมดแล้วอ่ะทอดไข่ตั้งแต่โดนละป้าใส่น้ำมันบ้าไกลายนึง
ไม่มันเลย แต่ว่า
พื้นมันทางใดเอาหม้อเอาผ้าหม้อกบไว้สวัสดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องพังไทยพังลาวเนาะ พี่น้องทางต่างประเทศเนี่ยพี่น้อง สบายดีตอนเช้าเช้าตอนเช้ามื้อนี้กับสาวเพชรดีก็สิได้อัน ออกทงหายทงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่หายทงอยู่หน้าแล้ว ได้ไปคุดจิกล้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้ถือโค้งตัวนี้พร้อมหน้ากับเสียมเพราะพี่น้องเสียมกระซักไว้อยู่นี่เนาะ และกำลังสิไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไปนี่ก็จะได้เลี้ยงงูเลี้ยงควายเพราะพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดเลี้ยงงูเลี้ยงควายก็ได้ไปนํเอางูเอาควายไปนํเอาควายไปนํพี่น้องเอ้ยจะคุดจิล้อพร้อมหากินไปนํแล้วก็คุดจิล้อไปนํแล้วก็ เลี้ยงงูเลี้ยงควายพร้อมพี่น้องเอ้ย เอาไปเท่าควายพี่น้องเอ้ยงูเราไม่ได้เอาไป ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่สาวเพชรดีพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจหลายหลาย ไปไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ ตอนนี้ก็กำลังสิย่างไปพี่น้องเอ้ยประกันแนมเบิ้งข้าวพร้อมข้าวกะเขียวอุเขียวอุ้มนะ ก่อนสิไปกะเบิ้งข้าวนะออกก็ได้พี่น้องเอ้ยเดินแปดนี่ข้าวออกแล้ว ที่ค่อยสิได้เกี่ยวข้าวแข่งผลแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามงามพี่น้องปีนี้นะ คักอหลีได้ ค่อยบ่ได้วิวให้บ่ให้บ่ได้รีวิวให้เบิ่ง หลายบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายเบิ่งทางพี่กับพี่น้องเอ้ยก่อข้าวนะอุชุอุบซุบก่อบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง แต่ว่าจักต่อได้ซ้ำใดแล้วพี่น้องเอ้ยบางที่ยันก่อมันใหญ่ซื่อๆเม็ดข้าวมันโห่งมันปัญหาเกี่ยวกับห่วงพุ่นนะ ควายทางพุ่นก็ยืนทาแล้วพุ่นนะเพราะว่าสิได้ไปเลี้ยงควายพร้อมพี่น้องเลยส่วนหลานกับบ่มีผู้ใดไปจักคนไปด้ามจักคนนะ ไปผู้เดียวพี่น้อง ได้ไปผู้เดียว เบิ่งข้าวเด้อพี่น้อง เบิ่งธรรมศาสตร์ กระพุ้นป่าหนองโบพี่น้องเอ้ยทรงนี้ก็บ่มีหดคนมาเอาเลยนะมักโบนะผู้ใดจะได้มาเอาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มากโบหลายๆเลย คักๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเก่านี้ก็กำลังย่างไปพี่น้องเอ้ยย่างไปใส่ควายพุ่นแหละ ว่าสิไปตึกจะลงเมื่อทวีนะคิดว่าฝนที่ตกเมื่อนี้ก็ฝนตกได้พี่น้องค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังยิยะยิยะอยู่ฝนตกนะตกบ่แห้งเพราะว่าฝนฝนตกนะตกทางเหนือพี่น้องเอ้ย ตกทางเสปวดเมืองพิน ตกแห้งแท้แห้งว่าเห็นเขาเจ้าโพดลงเพชรลงละวะลายอะ ทางพี่นะบ่แห้งปานใด ปลาละล่อหูอยู่นะพี่น้องอยากลงจิบลงตอนนะ อยากลงแล้วป่านะหมดเดินเก้าเดินสิบแล้วนะพี่น้อง ขันฝนตกนี่ปู้บ่ว้าวเลยละอยู่ใส่ก็สิคือสิได้ตั้งแต่ป่า ทางพี่กระแดงนะพี่น้องไอ้เขาที่คอยนะนะ พี่กระแดงแดง ย่างไปพุ่นละพี่น้องเอ้ย ถ่ายข้าวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกาดจักแดงแน่ก็มีตัวแดงก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย จักเป็นอย่างปีนี้ข้าวไผ่กระทึกเพพี่น้องเอ้ย ผู้บางคนก็งามผู้บางคนก็บ่งามนะ ข้าวเป็นบาง บางปีปีนี้มันผลแบบว่า ฝนตกแล้วก็เล่นกันเลยอะนะมันบ่แดดจากดีเลยอะนะ ก็เลยเฮ็ดให้ อันข้าวนะมันเป็นเพเป็นอีหยังเป็นโบเลยพี่น้อง ทั้งพี่กับตะก้อนข้าวนะงามงาม เดี๋ยวนี้ก็อยากเป็นเพฮะลงแล้วแล้ว ส่วนควายก็รอจังหวะอยู่นะอยากไปหากินยานะ หันปล่อยนี่ก็สัตว์วุดๆแล้วพี่น้องเอ้ยโง่ควายกับบ่หลายดอก โง่ควายสองสามโตพี่น้องเอ้ย ตรงเร่งตรงเร่งใช่ หน้าตา มาพี่ เห็นข้าวได้พี่น้องควายแถวนี้มันหอมข้าวอันเห็นข้าวนี่มันจะอ้าวไปทางใดอีกโอ้ย มันจะซัดใส่ข้าวผู้ใดนี่ได้ฮะฮะ ฮะฮะฮะ โอ้ยแม่โตนี่ก็ได้ ฮะฮะ ฮะ เบิ่งตัวนี้ก็คล้องจะว่า กระติกกระตอกแล้ว เข้ามาหอดป้าแล้วพี่น้องป้าจิกล้อนะก็แต่ก็ยังบ่เห็นขุยจิกล้อเพราะว่าฝนตก มันบ่เห็นหดหู้มันซ้ำพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้อยู่บ่จิกล้อมื้อนี้นะ ฝนตกเด้ได้ได้เห็นแล้วพี่น้องเห็นหูนึง เห็นขุยนึงนะ ไปขุดเบิ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ น้องบอกว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยได้ ได้แล้วได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ ได้ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวหลายกระแถวป่าบ่อนนี้แหละที่ค่อยมักมาขุดนะพี่น้องขุยจิกล้อมันสิหลายหลายดอกเข้ามาเมื่อนี้นะ บ่เห็นฮอดขุยจิกล้อ บ่อนที่ค่อยขุดกระหลายเติบไหม แถวทางนี้นะ ว่ายก็ไปทางโคกทางนั้นพุ่นละ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยโซนนี้มันอยู่ในเงาไม้มันสิได้หรือบ่เนาะ ขุดเบิ่งก่อนเด้อ กระตุกเงาไม้เลยนะ เลิกแท้ ได้แล้วได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อ่าไปวิ่งเบิ่งอีกก่อน เห็ดขาวก็เห็นอยู่พี่น้องแต่ว่าเท่าแล้วเห็ดขาวเดี๋ยวนี้นะ โซงนั้นมันนุ่มนะ เดี๋ยวนี้เท่าแน่แล้วเห็ดขาวเนาะ ได้เห็นอีกหูนึงพี่น้องเอ้ยพูดเบิ่งก่อน โอ้ย ส่วนหลายคุยจิกล้อก็มักอยู่แถวเงาไม้ ส่วนหลายก็อยู่เงาไม้พี่น้องเอ้ย ขุดยาก ได้แล้วตัวนึงนะ ย่างกลับไปกลับมาประเทศนี้แล้วพี่น้อง พุดอีกก่อนเด้อ หายากนะทรงในคุยมันนะ ฝนตก น้องในฝนตก ได้แล้วนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกไปแล้ว โอ้ยเนาะได้แล้วก็ยังดองปืนๆอยู่ ความว่าขุดยากขุดยากนะหากไม้ทั้งหมด สิได้หรือบ่นะ นี่ก็หลายหลาย ได้ไปทางที่อีก ได้แล้วพี่น้องเลยหากไม้หลายป่านนี้ก็ยังได้ คอยขุด ค่อยเลียวเห็นเห็ดขาวพี่น้อง อยู่ในโขนนะ หากสีเทาแล้วเบิ่งก่อนเด้อ มันเทาโอ้ยเทาแล้วพี่น้องเอ้ยหอยเลอะก็กินมาแล้วฮะ ก็ยังบ่เท่าคักปานใดนะฮะโตก็ยังบ่ทันได้แดงหากหอยเลอะกินมาแล้ว บ่ได้เอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเห็นมากอันนี้ มากเล็บแมว ดำดำอยู่กำกำอยู่พี่น้องเว้ย ควายควายก็อยู่นี่มาฮอดบอนทำบิงพี่น้องเว้ย ไปเลี้ยงควายมานี่จนฮอดทำบิงอ้ากินมากคือแมวบ้านพี่น้องเอิ้นมากไปแล้วพี่น้อง บ้านคอยเอิ้นมากเล็บแมวด้วยนี่เด้อ เก็บพร้อมกินพร้อม กินส้มๆหวานๆไปถ่ายทำบิงให้พี่น้องเบิ่งก่อน บอดนี่ยังเตะเข็ดขาวนะพี่น้องเลย จนหนวดเท้าเต็มโคนอันเนี้ยอยู่ได้ อยากหายบ่ได้มาตอนนั้น เบิ่งไปทำบิงก่อนนะ ควายควายอยู่ในหลุมนี่ มันมักมาหากินหญ้าแถวนี้นะ มาหอดพี่เลี้ยงควายจนหอดทำบิงพี่น้องเลยแต่ก่อนที่ควายเคยมาหาเห็ดเพาะนะแถวนี้นะ บัดนี้ได้มาเลี้ยงควายบัดนี้ หญ้ามันก็มีแล้วอันนั้นมันอยากมาพี่น้อง มันก็มีหญ้าเด้ แถวทางนี้ละพี่น้องก็ทำบิงนะแถวทางนี้ก็มีเป็นพี่หินก็ลุกกุบกับแล้วนะ พระลานหินแล้วก็ละยับไปทางพ้นแล้วก็เป็นทำบิงพี่น้องเพราะว่าค่อยเคยถ่ายตอนนั้นตั้งแต่ยามเฮ็ด โปกออกกูแหละ ยามเฮ็ดโปกออกแล้วค่อยมาถ่ายตอนทางพี่นะเฮ็ดอันเฮ็ดพอบ่แม่นเฮ็ดโปกพี่น้อง แถวทางนี้มันเป็นถ้ำพี่น้อง เป็นถ้ำหมาจอกนะแถวทางพี่นะ โซนหลายเขาเจ้ากับพยักมาดอกแถวทางพี่นะเพราะว่ามันก็เป็นป่าโคกเหือเนี่ย โซนนี้บ่ได้มีผู้ใดมาพี่น้องเลย เพราะว่ากายไปเฮ็ดเฮ็ดมือเฮ็ดพวกออกกัน ค่อยมานะมาแต่ว่าค่อยบ่ได้มานี่ค่ะผู้ ค่อยไปทางหลุมมันเพิ่น บ่อนทำบิงนะทำมาจอกอยู่บ่อนนี้นะ พุ่นพี่น้องเลยไปซอดกันกับ ถ้ำหอนพี่น้อง ถ้ำหอนบ่อนค่อยเอาพักลิ้นพาดนะ ไปสอดป้าไก่ๆ อันนี้กับ เพราะว่ามาบัดนี้กับป่าไม้มันก็ขึ้นหลายแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนั้น เขาเจ้าจูดป่า ช่วงนั้นเขาเจ้าจูดป่าก็มันก็สิเป็นแปดแน่พี่น้อง มาบัดนี้ก็หกแน่แล้วนะ แถมวันนี้มีก่อนหน่อไม้แล้วพี่น้องอ้าหน่อไม้ก็ออกหลายเลยเหรอพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาอัน กระต้ามาค่อยถือคองน้อยๆค่อยบ่ได้เอาได้ทำไมเด้อค่อยถือคองมามันยาก ยับขึ้นทางพีพี่น้องเอ้ย ยับขึ้นทางพีขอถ่าย เห็นบ่ อันนี้ก็เป็นพระลานหินเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าขึ้นไปทางพูนหอดพูนละ เป็นถ้ำพี่น้องเด้อ พระลานหินก็ลุกกุบกับนะ เป็นถ้ำหมาจอกช่วงนี้หมาจอกนะบริออกเด้อพี่น้องเอ้ยมันอยู่ในพอได้ มันบริออกได้ช่วงนี้ได้ เพราะว่ามันอยู่ในถ้ำพอละ ในถ้ำตัวนี้ก็ มันเป็นบ่อนถ้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่พี่น้องเอ้ยป่าไม้ป่าตอกก็สิหลายๆเนี่ยได้แต่ว่ามันต้นไม้น้อย ส่วนหลายก็เขาเจ้าก็บ่ได้ตัดดอกไม้เนี่ยพี่น้อง พ้นจนฮอดพ้น มื้อนี้ค่อยมาเลี้ยงควายพี่น้องเลย ควายค่อยขึ้นมาฮอดค่อยก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย เป็นขี้เถ้าหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ก้อนขี้หินนะเกิดขี้เถ้าคะแนนนั้นนะเกิดเฮ็ดละครพร้อมนะ มันสิเกิดเฮ็ดละครพร้อม ทำแถวอันบอนนี้นะ เฮ็ดละครมันก็มาเกิดมาเกิดขึ้น นี่จนฮอดพี่แล้วพี่น้องเอ้ย สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อมื้อนี้เด้อ ตั้งแต่พี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อแถวต้นไม้ใหญ่พี่ละ นี่เป็นต้นไม้เปื่อย ยับไปทางพี่ ยับไปพี่น้องเอ้ย คน มันก็เป็นต้นไม้แบบนี้แหละ ป่าไม้คักๆแต่ก่อนนะเฮ็ดเพาะพี่น้องเฮ็ดเพาะนะออกหลายหลาย ก้อนขี้หินพี่น้องก็เริ่มกึบกับขึ้น สูงนี่หน้าผล มันออกเชื้อราเท่าพี่น้อง ในก้อนหินออกเป็นเท่า บอนทางเทิงนี้ได้ทำมาจอกเลยพี่น้องเลย เบิ้ง ยับมาทางพี่ ยับมาทางพี่อีกนี่ แถวทางที่จะบ่ได้นั้นดอก บ่ได้แม่นั่น นี่คือกันยับลงไปล้มพุ่นอีกมีทำนะแต่มันเป็นบิ้งอยู่จีอยู่ บอนนี้กับบ่มีทำได้พี่น้องได้เป็นพระลานหินแบบนี้นะ งามบ่พี่น้องแบบนี้เนาะ คักกันเลยเนาะ พระลานหินแบบนี้พี่น้องเอ้ย นับลงไปพ้น อันนี้มันซับ สอดกันกับถ้ำหอนเลยเด้อพี่น้องเด้อ คอยบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งถ้ำหอนเพราะว่าสูงหาเห็ดนะคอยไปหอด ป่านนี้หาหน่อไม้พุ่นละสิได้ไปถ่ายให้เบิ่งอีก สอดกันทั้งพุ่นเลย นับทางพี่กับเป็นก้อนขี้หินคือก้าวพี่น้อง ก้อนขี้หินก็เริ่มเกือบกับ นั่นละควายควายยังอยากมาอยู่นะบ่จักใช่มัน หญ้ามันดก ออกไปทางพี่กันพี่น้อง พระลานหินงามๆเลยพี่น้องเลย พระลานหินคักๆเลยมาการคอยก็มานำได้ ถ่ายกลับหลังให้เบิ่งอีกจักหน่อย คักๆเลยเด้อ ธรรมศาสตร์ล้วนๆเลยพี่น้องเลย ชมธรรมศาสตร์ไปนำกัน พุ่นละ นับขึ้นเทิงพุ่น จะเป็นถ้ำหมาจอกพี่น้องทรงนี่หมาจอกนะมันบ่ได้ออกมาได้ หากินนะนะ มันผลตกกระละกระลามได้มันบ่ได้ออก เบิกน้องพี่น้องพลานหินนะนี่ พลานหินใหญ่ใหญ่บักใหญ่นึงนะพลานหินนะ นี่ พระลานหินบ้อนคอยเยียบอยู่นี่ก็เป็นพระลานหินคือกันพี่น้องเลย อืม เป็นพระลานหินคือกัน ทางพ้นก็เป็นพระลานหินยับไปพ้นอีกพี่น้องเลย ยับไปทางพ้นอีกทางใต้อีกเนาะ อันนี้เราก็สิให้ยับไปเบิ่งให้เบิ่ง ทั่วเลยนะ เป็น ทางใต้พ้นอีก ทางข้างทางใต้ยับลงมาทางพี ค่อยมากับหมาน้อยค่อย งูควายค่อยอยู่แต่พุ่นเนาะ แถวทางนี้ก็เป็นพระลานหินพี่น้องเป็นพระลานหินชงกเช็คเงก เป็นถ้ำพี่น้องเลยถ้ำหอย ยามเห็ดพอออกหลายหลาย แล้วค่อยถ่ายไปเจ้าเบิ่งเอาละพุ่นไปทำพุ่นกันในป่าอีกได้พี่น้องเลย พี่เข้ามาพี่ค่ะ มันก็เป็นถ้ำเข้ามา นับเข้ามาทางพี่พี่น้องเลย เดี๋ยวนับเข้ามาไกลๆ เบิ่งไกลๆเนาะ เพราะว่าเบิ่งไก่ยันบ่เห็นคัก เฮาก็ย่านนะพี่น้องจันคงสิมีแล้วงูเหลือมอีหยังนะ เป็นถ้ำแบบนี้นะ เดี๋ยวเป็นพระลานหินพี่น้อง เป็นพระลานหินแบบนี้ละ คักๆเลยเด้อ งามๆเลย อันนี้มันต้นผักขะเม็กเด้อพี่น้องเด้อบ้านพี่น้องเอิ้นต้นอย่างเนาะสิเอามากินกับมันป่นจิหลอนะ กำลังสิป่นจิหลอแล้วก็เลยหาผักขะเม็กหาอีหยังมากินนั่นพี่น้องอะ ป่นจิหลอมานี่แหละ ได้ ได้หลายเติบได้พี่น้อง พอละเพราะว่าสิเอามากินกับจิหลอพี่น้องเด้อทั้งทีกับยังงาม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  คักกะเลยหรอไหม อืม ยอดสมงามแท้ เดี๋ยวพี่น้องงามๆเลยเด้อ กำลังสิใส่ขี้จะล้อพี่น้องเด้อ จะล้อก็ได้สามสี่ห้าโตนึงแล้วสิปดแจ่วเอานะ กินบ่คิม กินมาใส่ใส่กันได้ไหมซะเอานั้นมา เอามา เอานะ
เอาหยัง
หม้อนะหม้อคาง หม้อขางบ่จักหม้อขางบ่จักหม้อ น้ำพอใส่แล้ว ป่นเอา จะน่ากระป่น
แยกหลายกับพ่อแล้วนะ พ่อไม่อยู่นู่นนี่
คุกกี้เหลือใช่เบ็ดปะ
ไปปะ ไปกูปะ เชือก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 ไหลเดี๋ยวเชือกอะ
ได้สองสามตัว อืมคนก็ตกไม้แล้วบัดนี้ ตัวข้าเบลน้องนอกค้ำแล้วเนาะ บ่เห็นตะเว้นค้ำไว้ ที่โมงป่าละ
กี่มัน
กำลังละโคพี่น้องโคแล้วนะเอาลงมาค้างใส่ไฟแล้ว เอาขี้เมาโคทางสิไปแล้วไปไปขับรถนี่พุ่น ไปเอามักกะถินก่อนโคเด้อ ให้น้องครีมเพิ่นนะเดี๋ยวน้องครีมเพิ่นโคท่าก็สิได้ป่นจิกล้อพี่น้องเอ้ยป่นใส่โคกใหญ่แล้วนะ ป่นใส่โคกใหญ่รอดๆเลย อยากกินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ ตั้งแต่เช้าจนฮอดสี่สี่โมงได้ห้าโมง
สวัสดี นี่
อืม
สวัสดี
ฮะ
กี่เปิ้ลจุงหัว
ฮะ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี้นะ
นี่กินแล้วดิกินแม่ก็ไปกิน
ใส่ถ้วย ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อกินป่นจิกล้อเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ ก็มาใส่กระตุกนี่แล้วพี่น้องเอ้ย เต็มเลยนะ พอดีกินพอดีได้พี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ กินกับน้องครีมสองคนนะพี่น้องนะ นี่มักกะถินแล้วก็มักลิ้มไม้พี่น้องมักลิ้มไม้นะกินดิบเลยมักลิ้มไม้ กับน้องครีมสองคน มักลิ้มไม้กินดิบเลยกระป่นจิกล้อพี่น้องอ่ะ มันบอกขมดิบมันทำทุกขม
กินแล้วบ่น้องคิมมันมีไหมอะ
ขมเนาะใช่ปะ อันแรกกินข้าวทิ้ง เอากระถินให้น้อง อันนี้นั่นพักก็ไม่
ไม่ดังนะเลย
มันพักก็ไม่อืม เอากินก็ป่นกับปูแห้งแซ่บพักก็แม่เออ กินก็ป่นกับปูแห้งแซ่บ กินแบบนี้นะพี่น้อง แซ่บกว่าแล้วแซ่บแซ่บมาก
เหรอ เป็นดังเด็กสามสิบดัง
สามสิบ
ปักซอยจุขึ้นก็ปักมักมัน
ขาดดังนะเบ
นี่คือค่ะ
ยก
กูไปเหยียบมันวะ
อืม ไม้ขาดต้องเป็นอะไร ก็มีเหยียบหนังนึงดิ
เย็นนี้เศร้า เป็ดดังเนาะ ใส่ชุดเป็ดดัง
ข้ามข้าวสาเพชรดีง่ายๆเลยพี่น้อง
ข้าวที่สองค่ะ ไม่เชื่อ